สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ สิพาไปเบิ่งเลขของเซียนสมุทรสาครเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีตัวเลขโชคลาภที่ให้ค่ะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นมีตัวใดค่ะ ติดละค่ะ เพิ่งมีโอกาสได้คุยกับเพิ่นเป็นครั้งแรกค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เซียน เซียนสมุทรสาครนะคะ
ครับผม
ค่ะ ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ
ครับผม
โทรมาขอโชคขอลาภค่ะวันนี้
ครับผม
มีเลขจะให้ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
งวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ สองพฤษภาที่จะถึงนี้ค่ะ ของรัฐบาลไทย
ได้ครับ
จ้า
ครับผมเอาเลขตั้งหลักมีสองกับห้าสามกับห้าครับ
เลขตั้งหลักมีสามกับห้านะคะ
ครับผม
ค่ะ
อืมชุดสามตัวตัวบนนะครับเนาะ
สามตัวบนค่ะ
ครับชุดสามตัวบนมีห้าแปดสาม
ห้าแปดสามค่ะ
ครับห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามค่ะ
ครับผมแล้วก็ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามค่ะ
ครับผมมีสามชุด
มีสามชุดเท่านั้นนะคะ
ครับ
สองตัวมีให้ด้วยไหมคะ จับคู่อะค่ะ
จับคู่จับคู่มีเอ่อแปดสามเก้าสามศูนย์สามครับ
แปด แปดสาม แล้วก็เก้าสามนะคะ
ครับแปดสามเก้าสามศูนย์สามครับผม
ศูนย์สามอีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับผม
สามชุดนะคะ
แปดสามชุด
ค่ะ
แล้วก็มีเลขพิเศษให้ด้วย
ค่ะ เลขพิเศษ
หก เจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
หกเจ็ดสองครับ
หกเจ็ดสอง สามตัวนะคะ
ครับผม
อ๋อ อันนี้ อันนี้เฉพาะบนเหรอคะ หรือว่าล่างด้วยคะ
เฉพาะบนเฉพาะบนครับ
เฉพาะบนอย่างเดียว
ครับ
มีล่างให้ด้วยไหมคะ
เฉพาะบน มีล่างก็จะมีศูนย์กับหนึ่งมาตัว
ล่างเซียนให้ศูนย์กับหนึ่งมาตัวหนึ่งนะคะ
ครับผม
ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี จับเอา
ใช่
ค่ะ มีจับคู่ให้
ก็ เลขตัวล่างก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์
ครับ
หกหนึ่งนะคะ
มีแล้วก็มีเลขแถมสองชุดสองห้าสองเก้า
แถมให้อีกสองชุดคือสองห้าแล้วก็สองเก้านะคะ
ครับให้กลับเอา
อ๋อ ให้ เอฟ ซี กลับเอา กลับด้วยนะคะ ไปกลับด้วยค่ะ
ครับสองห้าสองเก้า สองห้าเก้าสองสองเก้าเก้าสอง
ค่ะ ค่ะ
ผม
ทั้งหมดก็จะเป็นหกชุดนะคะสำหรับล่าง
ใช่ใช่เป็นหกชุดครับ
ค่ะ
ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณานะครับเนาะ เป็นงวดแรกที่ลงช่องนี้
ใช่ค่ะ เซียนมั่นใจไหมคะสำหรับงวดนี้คิดว่า
ก็
มั่นใจ
มั่นใจครับก็เข้าดีครับก็เข้าดีอยู่
ค่ะ เดินดีมาตลอด
ข้างบนก็ ก็อย่าลืม ติดติดไว้ครับ
ค่ะ
หกเจ็ดสองก็ติดก็ติดไว้ได้
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าเลขวิ่งนะข้างล่างข้างบนก็ จะจะให้เลขสาม
ค่ะ
ทางล่างก็จะให้ ให้เลข ศูนย์ อืมก็วิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเลขวิ่งนี่ไม่ไม่ค่อยหลุดหรอกส่วนมากจะหลุด หลุดหลุดยากงวดที่แล้วให้วิ่งเก้าเก้าบนมันเก้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
เลขวิ่งไม่ค่อยหลุดนะคะ
ก็หลุดหลุดมีนานๆก็หลุดทีครับแต่ว่าก็ส่วนมากจะไม่ค่อยหลุดถ้าตัวเดียวไม่ค่อยหลุด
อ๋อใช่ใช่ ค่ะ มีเข้ามีหลุดอะค่ะ <laughs>
ครับมีเข้ามีหลุดบ้างก็มีบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถามเพื่อความมั่นใจ
วันนี้เราก็ลองดูเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เพื่อให้
แต่ไอ้เลขเลขห้าเก้านี่ก็ คือก็ติดติดไว้นะครับเพราะว่า คือ มันได้ อะไรนะเลข ตัวเน้นน่ะก็คือสามห้าเก้า
ค่ะ
ครับตัวเน้นสุดก็คือสามห้าเก้า
ค่ะ
เมื่อกี้ให้เลยนะห้าเก้าสามอ่ะ
ค่ะ
ครับตัวเน้นน่ะคือตัวเน้นให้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 ขีดใต้เอาไว้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ขีดใต้เอาไว้แล้วข้างล่างก็ เอาข้างล่างเอาสองห้า
ค่ะ
แล้วก็ เจ็ดศูนย์
ค่ะ
ครับ
ตัวเน้นนะคะ
ตัวเน้นสองห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็สองเก้านี่แหละประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
คิดว่า
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวงวดใหม่ก็ ลอง ลองดูก่อนนะครับเนาะ
ลองพิจารณาดูนะคะ
ค่อยว่ากันงวด
ให้ เอฟซี
ครับ
ถ้าชอบก็จัด
ให้เอฟซีพิจารณา
ค่ะ
อืมครับ ผมก็เพิ่งจะลงช่องนี้ช่องแรกเนาะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่ถ้าเอฟ ซี เขาเคยเห็นเคยเห็นผลงานผมก็อาจจะอาจจะรู้ว่า
ค่ะ
ผมเคยลงที่ไหนช่องไหนไว้
อ๋อ เซียนสาเซียนสมุทรสาครนี่มีชื่ออยู่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ ให้ เอฟ ซี ได้ จะได้มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะสำหรับแนวทางนะคะ
เป็นใหม่ช่องนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม เขาเพิ่งมาลงงวดแรก
ค่ะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับนะ
ค่ะ ขอ
ขอให้เข้า
ขอบพระคุณนะคะที่แบ่งปันค่ะ
ครับ ครับผมครับ
จะได้ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับเซียนสมุทรสาครเนาะเพิ่นเมตตาให้มาแล้วค่ะ เลขตั้งหลัก เพิ่นให้สามกับห้าค่ะ เด่นไปที่สามค่ะ สามตัว ห้าแปดสาม ห้าเก้าสาม เน้นหนักตัวนี้ค่ะ ห้าศูนย์สาม สองตัวก็มีแปดสามเก้าสามศูนย์สามค่ะ ล่างเพิ่นให้เด่นที่ศูนย์ค่ะศูนย์กับหนึ่งมาตัวหนึ่งค่ะ จับคู่ให้สองตัวก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง สองห้าสองเก้าค่ะ เน้นไปที่เจ็ดศูนย์สองห้าสองเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขพิเศษให้นำค่ะ หกเจ็ดสองค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ ถ้าชอบโดนจิตโดนใจก็ค่อยจัดค่ะ ขอให้เล่นอย่างมีสติค่ะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า นำเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ